เพชรคู่เพชรสัปดาห์นี้พลาดไม่ได้กับความท้าทายจากเหล่าศิลปินมากความสามารถอย่างรักชาติศิริชัย ส้มเช้งสามช่า หมิวเขมจิรา และอ๊อฟศุภณัฐพร้อมโจทย์สุดหินอย่างโจทย์เพลงลูกทุ่งสลับยุค
ภาพถ่ายลายเซ็นผมส่งให้เป็นของขวัญปี ใหม่
สาวลาวไตเฮ็ดบาปหัวใจของอายแท้เด้
และโจทย์เพลงลูกทุ่งผสมยุค
ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิโอ้
กับความสนุกสนานครบรสบนเวทีแห่งนี้
พี่อ๊อฟละครับผม
ถ้าเปรียบเสมือนรถเนี่ยนะฮะน่าขี่มากอะฮะ
ครับผม
ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์คือน่าขี่ไปสู่ชัยชนะของกลุ่มพวกเรามากครับ
ครับผม
ไม่อยากขี่รถบรรทุกมาเหรอลูกฮะ
อาทิตย์นี้หกโมงเย็นห้ามพลาด